เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับ วันนี้เรากลับอยู่ในคลิป reaction Skibidi Toilet เจ็ดสิบเก้า part หนึ่ง กว่าจะลงเนาะ อืม ช่องปลอมช่องแท้ก็นี่แหละนะครับ อืม ช่องจริงนะ <laughs> เอาเลยครับ ในที่สุดคุณบูมก็ได้ปล่อย อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า part แรกมาแล้วนะครับ part หนึ่งเนาะ แสดงว่ามีหลาย part อีกแล้วนะครับ ไป ไม่พูดมากครับ ลุยกันเลย อ่ะ ตัดมาที่ พี โอ วี ของเรานะครับ Record โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันหยุดเองอะ โอ้โห มีการแบบซับบอกนะว่าใครเป็นคนพูดนะครับ ก็คือ Black Speaker Man อ่า นี่พี่คิริโตะนะครับ Black Speaker Man น่าจะเป็นคนซ้ายมือหรือเปล่า อ่า พี โอ วี Speaker Man นะครับ ภาษา Skibidi นะครับ ผมว่าจริงๆเขาควรจะ ถ้า ถ้าพัฒนา เอ่อ Skibidi เป็นภาษาแบบอังกฤษอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็หายแบบหายชื่อหมดเลยใช่ไหม เออ ไม่รู้ ใจเย็นๆ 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 <laughs> อะไรน่ะ อะไรน่ะ เอ้ย แอสโตหลุดเข้ามาได้ไงอ่ะ ลาก่อนนะ พวกเขารู้ว่าอยู่ที่ไหนหรอ นี่ ที วี วูแมนใช่ไหม แล้วข้าง ข้างหลังใครอ่ะ ใครเนี่ย วาย ปล่อยพลังเลเซอร์ออกจากมือ ช็อตใส่แอสโตเรียบร้อยครับ ตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย เท่มาก อ๋อ <laughs> โอ้โห พี่แกเป็นคนยังไงครับเนี่ย อ่ะไป หมดหน้าที่ครับ ไป กลับ อ๋อ ก็คือจำศีลว่างั้นแหละ อ่ะครับ ตอนนี้แจ้งเตือน เรียบร้อยครับ น่าจะมีคนบุกแล้วนะ ใครวะ ทีวีเดดดี้ใช่ไหม
Looks like they
อ๋อ
settle.
อ๋อ มาจากไหนเนี่ย นะครับ ตอนนี้ พี โอ วี ของเราเดิน อ๋อ สถานที่นี้คุ้นเคยมากนะครับ จำตอนที่ห้าสิบกันได้อยู่ใช่ไหมนะครับ นั่นแหละ น่าจะเหตุการณ์คล้ายๆกันนะ แค่นี้มันเจ็ดสิบเก้าอ่ะ อืม แต่ตอนนี้เขาร่วมมือกันเรียบร้อยนะครับ ซึ่งฝ่ายที่มาบุกก็คือฝ่าย เอสโตแดนนะครับ จากฝ่าย Skibidi เนาะ ไฟใหญ่เบอร์เริ่มเลยน่ะ ฮะ น่าจะเป็นไททัน Skibidi นะครับ ไมเคิลแจ็คสันมาครับ มาแล้ว โอ้ดาบเหลืองอลามใช่ <laughs> ลูกจะเป็นหมาเลย ใครมาครับ จะซื้อเวลาให้เหรอ จ้างเอสโตมาเพิ่มครับ อืม มาเพิ่มสองตัวเองเหรอ ผมว่าไม่อ่ะ อือหือ อือหือ เจ๊ เจ๊ มามีอะไรเจ๊ โอ้ย เจ๊ใช้ร่างทีวีแมนอยู่นะเนี่ย คนโง่เอา ด่าใครเจ๊ โดนเดี๋ยวเดี๋ยว มองอะไรอ่ะ มองอะไร โอ้โห คามุยอย่างนั้น ใช่สินะ ใช่ใช่ไหม ใช่ครับผม Watch Man of Doom นะครับ ผมเปลี่ยนชื่อแล้วเนาะ โอ้โห นี่ร่างเหี้ยเนี่ย ผมว่าเละแน่เลยว่ะ อื้อหือ ทีเดียวหายเลย โอ้ย นี่คือ Watch Man of of Doom นะครับ เอ่อ ผมไม่เรียก Titan ที วี Man นะ เนื่องจากเขาไม่ได้อยู่ฝั่งเรานะ โอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ย อื้อ ฐานโดนเต็มๆ เละเป็นหน้ากองอีกแล้ว เออ ลาบเป็นหน้ากองนั่นแหละ โอ้โห ผมว่ายากแหละ ตอนเนี้ย สู้ยากเลย เพราะว่าเขาอัปเกรดมาแล้วอะ เจ๊ไม่ทำอะไรเลยอะ นั่งดูอย่างเดียวอะ โอ้โห สบายเนอะ อ้าว ปูวิทย์ครับ ผมว่าปูวิทย์ก็ไม่น่าเหลือนะ ไม่น่าเหลือ ผมบอกเลย ไม่น่าเหลือ ถึงแม้เลเซอร์จะแรงก็เหอะ โอ้โห ดาบยักษ์ โอ้ตายแล้ว แต่ถ้าเราได้ Titan ที วี Man กับ เอ้ย เออ นั่นแหละ ถ้าเราได้ Titan ที วี Man กลับมาเมื่อไหร่นะครับ ผมบอกเลยสบายครับ โอ้โห ไป <laughs> โกยแนบครับ ไปแล้วครับ ใครจะอยู่ก็อยู่นะครับ ไปเลย ทิ้งร่างไว้ตรงนั้นแหละ โอ้โห เหี้ยไอ้เนี่ย โอ้ตายแล้วครับ
Choke your grief. Cosmos hears no cries.
มองอะไรอ่ะ อยากดูต่อยอ่ะเจ หน้าซิกม่ามากเลย ขำอะไรอ่ะ หลอนไหมอ่ะ ผมว่าไม่เหลือ เอาตรงๆนะ ไม่เหลือ แล้ววิวเราบอกว่าไม่นะครับ ไม่ ไม่นะ ไม่นะ อี นี่มัน Camera Woman ครับ ผมว่า part หน้านะ ครับผม part หน้าแน่นอนครับ part หน้าผมว่าฐานเราลาบเป็นหน้ากองแน่นอนนะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ โดนสะกดจิต เรียบร้อยครับ จบข่าว ครับ ตามนั้นแหละ อืม นั่นแหละ ตามนั้น เรียบร้อยครับ สำหรับ part นี้นะครับ บอกเลย อะไรวะเนี่ย <laughs> มาสรุปกันสักหน่อยนะครับ เปิดเรื่องมานะครับ ในช่วง เอ่อ ช่วงต้นนะครับ เอ่อ มี น่าจะเป็นกล้องนะครับ เอามาติดให้กับ point of view ของเรานะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นพี่คิริโตะที่โดน เขาเรียกไง เป็นสัญลักษณ์อะ สัญลักษณ์เอาไว้นะครับ เป็นแห่งบูก้าอะไรอย่างนั้นนะ ผมมโนเอาไว้นะครับ ซึ่งเขาก็คุยเรื่องแผนอะไรกันสักอย่างนี่แหละนะครับผม จนมีเอสโตตัวหนึ่งมันหลุดมาข้างในนะครับ ซึ่งก็จะมีพี่คาเมล่าแมนคนหนึ่งนะครับ ไม่รู้ใครนะ ลืมชื่อ จำชื่อไม่ได้ มันหลายเดือนแล้ว ผมก็ลืมบ้างอะเนาะ ใครจำได้ช่วยเม้นหน่อยนะครับ จะได้เตือนความจำผมด้วย นะครับ ก็จัดการโดยใช้มือ เอ่อ แบบแสงเลเซอร์ไปเลยนะครับ มันก็ตายเนาะ จากนั้นพี่แกก็กลับไปจำศีลต่อนะครับ โคตรเท่เลย อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ Point of View ของเราก็ เอ่อ ทั้ง ทั้งฐานอะนะครับ ได้รับการแจ้งเตือนมีผู้บุกรุกนะครับ ซึ่งก็ออกไปข้างนอกนะครับ ได้เห็นกับฝ่าย Astro เนาะ ที่มาบุกมากมายนะครับ ซึ่ง เจ เอส โอ ก็หนึ่งในนั้นด้วยนะครับ มาเนาะ แต่ไม่ใช่เพียงแค่ J เจ เอส โอ คนเดียวนะครับ คนที่โผล่มาด้วยคนหนึ่งก็คือ Watchman of Doom นะครับ หรือ ไม่เรียกดีกว่านะครับ มันทรยศเราไปแล้วนะครับ เนี่ย หลังจากนั้นนะครับ พี่ Watchman of Doom ก็คือซัดเราแบบเรียบเลยนะครับ ไม่มีใครเอาลงเลยนะ จนเละหมดเลยนะครับฐาน แต่แต่ก็ไม่เละมากต้องรอ part หน้าเนาะ อืม แต่ก็ แต่ก็เจ็บอยู่พอสมควรนะ นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ Camera Woman ก็จะมาสู้นะครับ แต่ก่อนสู้นะครับ ก่อนปิดท้ายนะ มีจอทีวีสี่จอโผล่มาและสะกดจิตนะครับ และเรื่องใน part นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ เพราะฉะนั้นผมว่า part หน้านะครับ น่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเนาะ เหมือนฐาน ฐานเละแล้วอาจจะตัดไปฝ่ายสปีกเกอร์แมนแบบที่ซ่อมไททันสปีกเกอร์แมนอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้ part หน้าอาจจะโผล่มาก็ได้ เดี๋ยวรอดูนะครับ เอาเป็นว่าเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะว่า part สองจะเป็นยังไงนะครับ น่าจะอีกประมาณเดือนสองเดือนเลย โอเคครับ เจอใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีไปก่อน สวัสดีครับผม เฮ้ย